คลิปนี้ครับมาดูตัวฟรีกันบ้างนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับตัวแลกเปลี่ยน105นะครับเม็ดน้ำเงินนะครับ ส่วนสูงนะครับ175นะครับน้ำหนัก72นะครับเท้า54นะครับเท้าหลักเท้าซ้ายนะครับ พลังงาน4ดาวครึ่งนะครับ skill 4ดาวนะครับ ความเร็วนะครับ เร็วนะครับ ยิงโคตรคมนะครับคมกริบนะครับส่งบอลดีมากนะครับ เลี้ยงบอลพลิ้วมากครับ สภาพร่างกายก็โอเคนะครับแข็งแกร่งนะครับ เบียดได้บางจังหวะนะครับถ้ามุมได้เปรียบนะครับ พลังแฝง มีปั่นโค้งกับยิงใส่ก้อยนะครับ work rate สูงกลางนะครับ ไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยครับ ตุลามให้มาครับบาเวเด้ออกซ้ายมาซาร่าครับ ล็อกเข้าในมาจังหวะนี้ โยกหนึ่งทีแล้วก็ ปั่นไปเรียบร้อยครับ โอ้โหฟานเดอร์ซาปัดได้ครับ คาร์ลอส แทงออกมา โรโดออกซ้ายมาซาร่าครับตอกหนึ่งทีครับ ไปเองครับซาร่าดูความเร็วครับ ดูครับ ลากเข้ามาแล้วก็หักเฮ้ย แล้ว ยังได้อยู่ ฟานเดอร์ซาครับ ขว้างออกมาครับ โรนโด ยังได้ครับโรนโดแทงมาลูกนี้ซาร่าสวยครับไม่ล้ำครับตอกมาหนึ่งที ซาร่าลากไปข้างในมีแล้วก็จบเองครับเรียบร้อยครับ โรนโดให้มาที่ซาร่าครับตอกหนึ่งทีแล้วไปแล้วครับซาร่า ลากมาเองครับซาร่าล็อกเข้าในแล้วก็ยิงมาติดเซฟโอ้ล้ำหน้านะครับ โรนโดมาที่ซาร่าครับอุ้ยโดนชนนิดนึงนะครับ แต่ยังไปได้ครับซาร่าไปต่อได้ซาร่าหักเข้าในอุ้ยโดนชนอีกแล้วครับยังได้อยู่นะครับดูคุกคิกครับแล้วปั่นเอาจนได้นะครับซาร่า ฟานเดอร์ซาควางออกมาครับ ซาร่า ของมาแล้วก็ หลอกลากไปเองดูครับ เมนดี้ตามไม่ทันครับซาร่า ติดเครื่องไปลูกนี้ หักเข้าในมาแล้วปั่นมุมแคบเรียบร้อยครับ โรดี้ครับให้มาที่ซาร่าแล้วซัดเรียบร้อยครับ ลูกนี้โตริโบตัดบอลได้ครับสวยครับแทงเข้ากลางมาครับโรนโดแล้วแทงต่อมาที่ซาร่าซาร่าไปเองครับซาร่ากดเต็มข้อคมกริบครับ บาเวเด้ ให้มาโรนโดแทงช่องนี้ซาร่า ดึงหน่อยครับ คืนกลับมาบาเวเด้โอ้โห เข้ากลางมาครับบาเวเด้ให้มาโรนโดครับ ซาร่าไปแล้วครับโรนโดลากออกมา แทงมาช่องนี้สวยครับซาร่าวิ่งขึ้นไป ซาร่าล็อกหลังหักไปหนึ่งครับแล้วก็ปั่นเรียบร้อยครับ ตัดบอลได้ครับเจอราร์ด โรนัลโด แทงลูกนี้ครับซาร่าครับ กระชากครับซาร่าแล้วก็จบไปเรียบร้อยครับ โรนัลโดให้มาซาร่าเอ้ยอย่านะตอกมาสวยครับ ลากขึ้นมาครับ แล้วก็ยกมาลูกนี้บาเบเด้มงเรียบร้อยครับ โอ้ยโดนชนครับโรดี้ได้อยู่ให้มาที่ซาร่าเอาบอลเด้ง คืนมาบาเบเด้คืนมาอีกทีครับซาร่า ไปแล้วครับซาร่าติดเครื่องแล้วครับ ซาร่าลากขึ้นมาเองครับ ซาร่าล็อกเข้าในมาแล้วปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับ ถูกมาครับอยู่ที่บาเวเด้ให้มาซาร่าครับ ไม่มีใครเข้าบอลนะครับ ซาร่าหมุนมา ซาร่าเอาล้มไปแล้วนะครับ แล้วก็เอาล้มได้อีกหนึ่งครับซาร่า ยังจะเล่นอยู่นะครับยังไม่จ่ายนะครับ จะหามุมปั่น เสียบอลนะครับ ตัดบอลนะครับโรนัลโดแทงมาซาร่าครับ ล็อกกลับมาแล้วก็แทงคืนมาที่โรนัลโดเรียบร้อยครับ สรุปนะครับสำหรับซาร่านะครับเรียกว่าร่าง103แล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็น105เมตรน้ำเงินนะครับ ก็ตามสไตล์ซาร่าครับคล่องเร็วคมนะครับเท้าซ้ายเท้าขวานะครับ ซ้ายวางผลได้ทุกระยะนะครับขวาก็พอใช้ได้นะครับถ้าไม่ปั่น นะครับ แล้วก็ มีความแข็งแกร่งบ้างนะครับโดนชนบางมุมก็ยังเอาบอลคืนมาได้นะครับจากไฮไลท์เลยนะครับ ลูกดื้อเยอะนะครับลูกมั่วเยอะนะครับ โหมด Manager ก็ มีส่วนร่วมแทบทุกเกมนะครับผมเล่นไปประมาณ10กว่าเกมนะครับส่วน ข้อเสียหลักๆก็ เหมือนเดิมนะครับพลังงานนะครับ4ดาวครึ่งนะครับมันจะหมดประมาณนาทีที่70 75อะไรเงี้ยครับ จะเริ่ม เหลืองละเหลืองไปทางแดงแล้วนะครับ ส่วน การแลกนะครับอะไรนะครับ อันนี้ผมแลกไปแล้วเนาะมันดูไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่า เดี๋ยวพาไปดูของวินิซิอุสนะครับน่าจะเหมือนกันนะครับเพราะว่า มัน105เหมือนกันนะครับ นี่ครับจะใช้102 2ตัวนะครับ101อีก2ตัวนะครับ แล้วก็100อีก3ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นนักเตะ Team of the Week นะครับ99 1ตัวแล้วก็98อีก1ตัวนะครับอันนี้ต้องไปแลกจากกิจกรรม ตรง นี้นะครับ นี่นะครับ98จะตัวละ300นะครับ99ขึ้นไปจะตัวละ600นะครับ สำหรับใครที่ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ซื้อหมดนะครับทั้ง100 101 102นะครับ ก็จะใช้เงินทั้งหมดประมาณ 235M นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมองหาปีกขวานะครับที่จะใช้ยาวๆแต่ไม่มีงบ มากขนาดนั้นนะครับ เพราะราคานักเตะเดี๋ยวนี้มันไปไกลมากแล้วจริงๆนะครับ ก็ ลองหามาใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าตีขึ้นเม็ดส้มมันก็จะประมาณเดี๋ยวนะเม็ดม่วง106นะครับเม็ดแดง107นะครับ เม็ดส้ม108นะครับ อุ้ยไม่แย่นะครับ กับราคา200กว่าล้านนะครับ ถ้าไปเทียบกับตัวมันเองอะ เนี่ยครับ ตัว100ก็400ล้านแล้วนะครับ อ๋อนี่ เม็ดแดงนะครับ เม็ดม่วงเม็ดแดงประมาณ240ล้านนะครับราคาพอๆกันเลยนะครับ แต่นี่ได้ตัว100นะของเราได้103นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซาร่าส่วนตัวผมมองว่าน่าสนใจนะครับใครไม่มีปีกขวาจีไปใช้นะครับแลกมาใช้เลยครับใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ใครถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ